สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะฝนตกหนักมากเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้หยุดแล้วนะคะ ก็เลยพากันออกมาข้างนอกนะคะ มาซื้อผักข้างทางแล้วก็มาทำภารกิจให้ เอฟ ซี ด้วยค่ะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับพลทหารลีโออีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พลทหารลีโอแต่งตัวชิลๆค่ะ แต่งตัวชิลๆกันทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่งร้านค้าตรงนี้เคยพามาแล้วนะ มากับน้องมดนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาที่นี่อีกรอบค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีของขายเยอะลีโอเอาลำไยอ่ะ จะมาอยากจะมา เอาลำไยหนึ่งถุง คือกวาล่าอะไรนะคะเดี๋ยวบอกใครกุ้ยกะบอกชื่อกะ
อืมก็เช
ตีคลอมอเดี๋ยว อันนี้มาบอกได้เธอมอ เนาะเกโตเดี๋ยวมันจะกับปิ นี่ค่ะของของขายนะคะ ก็จะเป็นของธรรมชาติทั้งนั้นนะคะ มาลำไยด้วยเธอเหลียว ลำไยด้วยเธอบอกด้วยเธอ อันนี้ผักอะไรอะทุกคน
ได้ละพูดโลเขาพูดอะไร
อ่า มันมีความคล้ายผักกูดนะคะ เล็กๆลีโอถ้าใครปะก็เริ่มจะแล้ว
แหละ ที่คุโพโด
อ๋อ ผัก ถ้าถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงก็แบบผักกูดน้อยอะ ที่เราโอเรียกนะคะ ผักกูดน้อยนะคะ อ่ะ มานะคะนะคะเอาตัวเรียกออกปะกะ มาคีคามอ
แหละ
เนี่ย มาคีค่ะ มานะคะ
ที่เคยค่ะยะชิ
เสื้อขายยาชีอ่ะสามอันห้าสิบ ปะแควเอาเงื้อ เออโอเคโอเค
อืมตัวตัว
เอาเอาเอาสาม เสื้อขายยาชีอ่ะ
คนละที่มันกุลักตัวกัน
มาดูฝั่งนี้บ้างค่ะ มีอะไรที่อยากซื้ออยากกินบ้างเอ่ย ผักแบบนี้มีเยอะเลยค่ะทุกคนเนี่ย ไม่เคยเห็นนะคะ มาเห็นที่นี่
ผักอะไร
อันเนี้ยค่ะ
อ๋อผักงอแง
เออผักงอแง
เออ
เออเขาเรียกผักกูดว่าผักงอแง
อืม
ได้ยินเขาเรียกผักงอแงกันนะคะ <laughs> อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย
อ่ะเออเนี่ยก็เรียกไม่เป็นนะ
เรียกไม่เป็น <laughs> เรียกไม่เป็นนะคะ
แต่แต่ว่ามันอยู่ในป่าทั้งหมดอ่ะ
อยู่ในป่าทั้งหมด
เขาก็
มาไม่อะมังอะค่ะมังค่ะ
ที่มันก็
อะไรอีกเนี่ย
เออ
พอดอก
เขาทะเลตรงนี้ก็แบบ
<laughs> คือมันมี
อันนี้มันต้มกินก็ได้นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเออนี่เหมือนกันนะ
เหมือนกันเหมือนกัน
มันมันหวาน
มันจะมีความหวานนะคะ เขาบอกนะอันนี้ก็แปลกอีกแล้วจ้าทุกคน
อืมมันหวานครับ อ่าอันนี้มันเป็นอะไรนะเราเรียกว่าเนี่ยเนี่ยเขาปลูกเยอะนะที่
เนี่ย
มัน
เออไม่เคยเห็นหลายอย่างเลย อันนี้ด้วยนะ
ก็เราดมที่มันเหมือนกับเนี่ยควายมันปากอะมันเหม็นอย่างนั้นอะ
นี่ นี่ หน้านี่อะไรอีกอะแต่ใครด้อมแต่ละดอก น่าจะ อันนี้เป็นเหมือนประมาณข้าวฟืนนะคะ เดี๋ยว
เด็ด
สมาไม่มีเดีย
เด็ดที่ให้ตะลุใช่หรอ
เดี๋ยวที่ไหน
อ๋อเรียวรู้จัก
เนี่ยถึงลูกเกียร์
ฮะ มากว่าเราวิ่งไปด้วยนะ
โอ้ขวาแล้ว
<laughs> อ๋อลีโอจะเอาอันนั้นนะคะ แสดงแสดงว่าลีโอกินเป็น
โอ้ทำไมกินไม่เป็นอ่ะ
ถ้าถ้าลูกหาวันนี้คือคอมเมนต์โบ
อืม
เออคือชอบแมรโบ
นี่ก็ทำไม่บัวเลยฮะ
คอมเมนต์โบเนี่ย
ลีโอแย่ตะดอตะดออุยแย่
อืมจ้ะ
เอ๊ะที่บ้านนครย่อ เอ๊ะที่บ้านนครย่อเร็วทำไม
ถ้าใครเนี่ย
ไอ้ปัญหาตะกอ
น่าก็โด
อืม
เออนั่นสิยาเหรอ
เป็นยังไงได้เอาธรรมชาติเดียว
อ๋อธรรมชาติเหรอ
ถ้าถ้ากินเนี่ยสมองฉลาด
อืมฉลาดทุกอย่างจ้ะ <laughs> อีกค่ะต้องมันจะรอด้านจะรอดื้อใคร มันจะรอดื้อใคร
ถ้ากันตับลูกเหรอ
ตับโล
ถ้าเนี่ย ก็
ปะเป๊ปลู
ก็คือตุบตัวก็ดูมาพอตาก็พอ
อืม
ที่คลอแล้วชอบไอ้หมาแล้วชอบทอดอยวิมา
สมามจะรอเลี้ยว นั่นนั่นนั่นสักกระเปิมจะรอเป้
ขอกูที่วีขอวี ทอทอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูร้านนี้หน่อยค่ะผักก็หลากหลายอีกแล้วค่ะทุกคนเนี่ย พ่อบอ อันนี้อันนี้กินอร่อย ผัก เฮ้ยร้านนี้ผักอะไรอะเนี่ย คือมันมีผักหลายอย่างที่แบบว่าไม่เคยเห็นนะคะทุกคนอันนี้ผักงอแงจ้าวันนี้รู้จักผักชนิดใหม่นะคะผักงอแงนะคะ หมักจ้ะคุณทหารลีโอ มาแฟงใช่ไหมมาแฟงแล้วก็ข้าวโพดนะคะ อุ้ยร้านนู้นก็มี มาที่นี่ก็จะเห็นความหลากหลายของผักนะคะที่แน่ๆก็คือร้านนี้ แปลกใหม่ก็คือผักอันนี้นะ หลากหลายเลยค่ะทุกคน จะไปดูอีกร้านหนึ่งนะคะมีข้างหน้าอีกร้านหนึ่งค่ะ แต่ร้านก็จะมีของขายที่มีความคล้ายกันแต่ก็จะมีความต่างเหมือนกันค่ะ
ไอ้จันเนี่ยไม่จะได้จะจะ แต่ยี่ยี่ดมเนี่ย
มาดูผักร้านนี้บ้างนะคะ
ยี่มาตา
ไอคาซาโดและเดเดียว
จีตากันด้วยยี่ก็ยี่จี
อันนี้ก็เป็นแตง โอ้ไอคาไอคาแก้มอ๋อ
จะ不用我理他了呢，
แต่ใครหนูเปิดดิ
用我那么的人去去也是，
อ๋อนี่เลโอซื้อแล้วนะคะ
你你靠谱吗？
เออได้ได้ได้เอาเลยค่ะ
เขาพูดในสามตัวที่บ้านล่ะ
เออ
มาจะโทรหรอ
เออ
ตะโบล่ะ <laughs>
อืม
เอาเลยเอาเลย
ตะโบล่ะ
ว่าอยู่กันมาจะ
ดูร้านนี้บ้างนะคะ
เออเออมามาได้คันมีคันมีเนี่ยมาตะโบยาชิมานะ
เอ๊ะ เดี๋ยวมามานะคะจะเธอหมอมะนาวจะเธอหมอมาจะเธอ
มันนานเลยบริจีละยะ
ถุงละสิบบาทนะคะขอขอมะนาวถุงหนึ่ง อีกค่ะแกบอกชี่หมอเนี่ย
อืม
หน่อหน่อไม้ดองนะคะ มาไม่มีเดียไม่ทราบซีนะมา ต้นลมอ่ะ
อืม โอ้โอเล่เล็กเดี๋ยวที
โอ้เลย อ๋อ ที่ที่บ้านพักมีมีมีต้นอยู่แล้วนะคะไม่เอานะคะพริกนะ
แล้วเดี๋ยวตาลมเชียร์
จิตาดูยาจิปากไม่คันละละยะ
สมา หยิบเลยจ้ะ จะเอาอะไรก็หยิบเลยจ้ะแล้วก็จ่ายตังค์เองนะจ๊ะพลทหารลีโอนะ
กูว่าเขาทอดเลยนะ
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของร้านค้าที่นี่นะคะอาแดงมาซื้อที่นี่มันมีหลากหลายอะค่ะทุกคนแต่ว่าข้างทางของที่นี่นะคะจะมีร้านเล็กๆแบบเนี้ยหลายร้านเลยนะคะที่เป็นร้านของชาวบ้านที่เขาเอาของธรรมชาติมาขายนะคะ ชอบค่ะชอบร้านค้าแบบนี้มากๆเลยนะคะ ใครบางคนกินข้าวโพดไม่เรียกเลยค่ะ นั่งรอกินข้าวโพดอยู่นะคะ ไม่สนใจจ้าเอาวิเลีย
มือเราเราไปเดียว
รอแป๊บเดียว <laughs> ไม่เรียกแล้วก็ให้รอด้วยนะคะรอแป๊บเดียว
เดี๋ยวก็เราเอาตุ่ม
<laughs> และตอนนี้นะคะทุกคนแดงอยากไปทำภารกิจให้ เอฟ ซี เสร็จแล้วค่ะไปซื้อของมาแล้วนะคะซื้อหมอนค่ะอยู่ในรถนะ กลับมาถึงร้านกะเหรี่ยงแล้วด้วย แต่ว่า ยังไม่ได้ลงไปที่ท่าน้ำนะคะขอขอนั่งกินลำไยก่อนนะหิวค่ะ แล้วก็รอเรือมารับนะคะ เดี๋ยวขายซาร์ปเชอร์อะไรหมอ
ใช่ไหม
อืม นานๆทีออกมา จริงๆก็ออกมาบ่อยแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้แวะ พลทหารแวะนะคะก็เลยให้พลทหารซื้อตามที่อยากกินเลยนะคะ เพราะเขาเป็นพ่อครัวให้แดงนะคะเป็นทุกอย่างเลยค่ะ
ที่นั่นตัวใหญ่ค่ะ
หืม มันคืออะไรเริ่มจะเลย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ให้นะคะ ไม่ตัดสาบก็แล้วลูกลูกใหญ่ เดี๋ยวว่าน่าจะพอแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วนะคะเดี๋ยวกินเยอะ เดี๋ยวจะอายเอานะอันนี้อายแล้วนะลิโอ บอกว่าต้องรีบกินตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปกินที่บ้านเธอเดี๋ยวพูจะแย่งกินนะ
น้องเคลือว่าบีบูน เขาก็ต้องอยู่แบบว่าว่าไปก่อน
อืม อืม คุณซาจานี่
กูรอเลย นั่นมากูจะเลย
อืม คือสิกูเด้อ <laughs> อย่าแก้อายจ้าอย่าแก้อายเอาเลยพี่ เดี๋ยวลงไปข้างล่างค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูของที่ซื้อมานะคะ นี่นะคะหมอนที่ เอฟ ซี ให้กันสนับสนุนมาค่ะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะนี่ของน้องๆนะคะงบประมาณ หนึ่งพัน บาทนี่ได้หกเอ้ย หกสิบห้าบาทได้ได้สิบห้าใบ ส่วน อ่า ข้างหลังนี่เป็นของเพื่อนๆลีโอหมดเลยนะจ๊ะเป็นหมอนทั้งหมดเลยค่ะซื้อมาแค่หมอนก่อนนะคะหมอนหมอนขาดกันเยอะค่ะ ด้านหลังนี่เป็นของเพื่อนๆลีโอนะคะจัดซื้อให้เรียบร้อยนะคะงบประมาณ สองพัน จ้าในส่วนของเพื่อนๆลีโอนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ พลทหารลีโอแบกลงมาให้นะคะทุกคนแต่ว่ามันมันไม่ค่อยหนักมากค่ะ เพราะมันเป็นหมอนนะคะ ป่ะ ขึ้นอีกรอบ <laughs> ยังมีอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้แดงเอาลงมา กับลีโอเมื่อกี้รอบหนึ่งละ แล้วก็เหลือเหลือเหลือหมอน ลีโอจัดการนะคะ วันนี้นะคะเรือใหม่เรามารับค่ะทุกคน เรือของเราไปทำภารกิจมานะคะแล้วก็แวะรับเราด้วยนะคะ ไปจ้าไปจ้า ถึงแล้วค่ะทุกคนคะของเด็กๆถุงนั้นนะคะสิบห้าใบนะคะเดี๋ยวให้เลียวแบกไปนะคะส่วนอีกสอง กระสอบนี้นะคะเป็นของเพื่อนๆลีโอนะคะเดี๋ยวให้เรือเขาไปส่งให้ที่ค่ายเลยนะคะตรงนี้มอบมอบตรงนี้เลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะของที่อนุเคราะห์มาถึงเด็กๆถึงเพื่อนลีโอเรียบร้อยนะจ๊ะ
โลก
เออกินช้อนนี่ ถุงนี้ของเด็กๆนะคะแล้วก็อีกสองกระสอบนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆลีโอนะคะเดี๋ยวเขาเอาไปส่งนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
เนี่ยเอาว่าคุณนาทีดอกดอลเลยเนาะ
มาแล้วนะคะเด็กๆแบกหมอนมาแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีน้องๆที่เรียนอยู่อยู่ชั้นนี้นะคะ แดงจะลองถามชั้นนี้ก่อนว่าใครไม่มีหมอนนะคะ ถ้าไม่มีหมอนก็แจกกันที่นี่เลยค่ะเพราะว่าหมอนมีแค่สิบห้าใบนะคะ ขออนุญาตอาจารย์นะคะแดงขออนุญาตอาจารย์แล้วนะคะขอสอบถามน้องๆนะคะว่าใครไม่มีหมอนนะคะ อ่าไปแฮชช็อกก็ได้เคอร์เนาะก็คือรอผู้สาวแล้วก็ได้เคอร์โตบามจะรอก็ได้เคอร์ไม่โตยุทธจื้อ ก็ได้เคอร์ตัวนอกอะ ตัวนอกอะสักว่าเตอ ตัวนี้ได้เคอร์ก็ได้เคอร์บายอ่ะ ตัวนี้ได้เคอร์นอกอะ ไม่ได้หนุนหมอนเลยนะคะตัวนี้ได้เคอร์ก็ได้เคอร์นอกอะ เด็กๆไม่ได้หนุนหมอนเลยนะคะทุกคน ทำกันแจกเลยค่ะไม่รอค่ะเดี๋ยวให้พลทหารลีโอเป็นคนแจกนะคะ
อืม อืม อืม
น้องๆขอบคุณนะคะ ตับลือตับลือ อ่าได้ได้กันครบแล้วนะคะห้องนี้นะเด็กก็กาลี่เนาะ สักคือ สักคือเนาะนี่คือหน้าตาของน้องๆที่ได้รับของในชั้นเรียนนี้นะคะตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสี่ใบนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปแจกทีหลังนะคะเดี๋ยวน้องๆอาจจะต้องไปเรียนชั้นเรียนอื่นแล้วนะคะก็ไม่รบกวนน้องๆนะคะตับลือเนาะ น้องๆขอบคุณนะคะ เกี่ยวหนึ่งเขาได้เคอะวะ เขาได้เคอะวะ เดินผ่านมาน้องผู้ชายสองคนนี้ก็ไม่มีหมอนเหมือนกัน เขาได้เคอะโต้ซุปเปอร์เตอร์
อุบัติ
โต้น่ะ อ่ะให้น้องนะคะ
อืม
อ่ะโตโอดีอากากะปะเคได้เคอะโตโอเนี่ยอากากะ
လေဒီကြိုက်လို့ရอืม
哥哥呢？
ตะว่า
我吧，
โตบะโตบะเค
我来，我那
你你可以
啊，
อืม เลือกเลยเลือกเลยเอ้ากระดิ้นลุยเผลอเหรอ คือไม่มีหมอนกันเลยอ่ะ นึกเคยได้เคยโตน่ะ
อืม
นึกมีดิเหรอ
มีอะไรเละ
ฮะ
เละ
เลเอิมจะเหรอ
คือเละ
มันจะเหรอคะแนนลีโอ จะนับเปอร์เหรอ
เละเละว่าอะไร
那มีมีครัว的礼物的，哥哥多。
ลิ
เละเละเละ
ลิพี่ประพาเนี่ยอ๋อ
เออเละว่ะ
นอนหนุนหนังสือ นอนหนุนหนังสือนะคะ เสื้อเตอ
W 呢？
ตับเลอตับเลอ โพซาเลอร์อะเคอเคอโตเนี่ยโอดีราเดีย
โอ้โอเดโอเดโอเด
โอดีราเดียดอดูเดีย
แม่
อ๋อน่ะ
啊，给你打我打去了，我得也都有。
ยาโตเจ ยาโตไปปอโตโอปูกาปูกาหมอ
没有过，我不过了。
อืม อืม คือมันไม่พออ่ะ
ตับเลย
ตับลือตับลือ น้องๆเด็กผู้ชายก็ยังไม่มีหมอนไม่มีมุ้งกันหลายคนเลยนะจ๊ะ น้องน้องช่วยแบกของไปที่บ้านพักนะคะน่ารักไหมล่ะ เนี่ยตับลือตับลือ ตับลือ
นี่
น้องมาช่วยขนนะคะทุกคน นี่คือความน่ารักของเด็กๆค่ะแล้วก็ดูมือแดงค่ะ <laughs> มีรอยถุงนะคะ คือเด็กๆที่เนี่ยถ้าเห็นแดงถือของอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องพูดอะทุกคนเขาวิ่งมาช่วยยกช่วยถือนะคะ วันนี้ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะแดงก็อยู่ที่บ้านของแดงแล้วค่ะทุกคนวันนี้อยู่ชั้นบนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มอบของให้กับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆของลีโอนะคะเพื่อนๆของลีโอได้รับแล้วนะคะแล้วก็ฝากขอบคุณมาด้วยค่ะแต่ว่าตรงนี้ถ่ายทำไม่ได้นะคะเขาไม่อนุญาตนะคะเด็กๆเองก็ได้รับครบทั้งสิบห้าคนแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะในน้ำใจที่มีให้กับเด็กๆนะและทุกคนคะคลิปนี้นะคะแดงก็ต้องขอออกมาชี้แจงแล้วก็อธิบายนิดนึงเกี่ยวกับวัฒนธรรมการทักทายและการขอบคุณของชาวกะเหรี่ยงนะคะคือมี เอฟ ซี คอมเมนต์มา แล้วก็ส่งข้อความมาถึงแดงเชิงตำหนิเด็กๆที่ให้ของแล้วทำไมไม่ขอบคุณทำไมไม่ไหว้นะคะ ตรงนี้ตำหนิทั้งเด็กๆ แล้วก็ลีโอนะคะ ฉะนั้นเนี่ยแดงจะต้องออกมาอธิบายกันสักหน่อยนะคะ คือวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยงค่ะ ทุกคนไม่มีการไหว้อะนะคะ การไหว้เป็นวัฒนธรรมของคนไทยเด็กๆที่นี่ไม่ใช่คนไทยนะคะ เป็นกะเหรี่ยงเชื้อชาติกะเหรี่ยง ไม่ใช่เป็นกะเหรี่ยงเชื้อชาติไทยเหมือนแดงอะนะคะ การทักทายของคนที่นี่ก็จะทักทายกันด้วยปากเปล่ากอล่าเร นีล่าเร ฮาล่าเร นาล่าเร แค่นี้ค่ะ คือการทักทายของเขา แต่ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นทางการเขาก็จะทักทายพร้อมกับ shake hand ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าถ้าการเองก็จะไม่ shake hand ก็จะพูดกันด้วยปากเปล่า นี่คือการทักทายของชาวกะเหรี่ยงนะคะ ในการขอบคุณก็เช่นกันค่ะ ขอบคุณด้วยปากเปล่า พร้อมกับยื่นมือรับของนะคะ แล้วก็แตะมือข้างหนึ่งนะคะ แดงคิดว่าหลายคนอาจจะเห็นในคลิปบ้างนะคะ เวลาที่แดงมอบของให้เด็กๆ หรือว่ามอบของให้ลีโอนะคะ เขาก็จะยื่นมือรับข้างหนึ่งแล้วก็แตะข้างหนึ่งนะคะ นี่คือการขอบคุณที่สวยงามสำหรับเราแล้วอ่ะ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่ของชิ้นใหญ่ก็จะรับสองมือแล้วก็กล่าวคำว่าขอบคุณ คือมีแค่นี้ค่ะวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยงนะคะ ก็มีบ้างค่ะที่กล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็ shake hand นะคะ แต่ว่าตรงนี้มันก็จะทางการนิดหนึ่งนะ ส่วนมากเขาก็จะแค่พูดปากเปล่าค่ะทุกคน ตรงนี้ก็อยากจะให้เข้าใจวัฒนธรรมของน้องๆด้วยนะคะ ในส่วนของแดงนะคะ ทุกคน แดงเป็นกะเหรี่ยงเชื้อชาติไทย ฉะนั้นเนี่ยแดงจะรู้จัก การทักทายด้วยการไหว้ แล้วก็การขอบคุณด้วยการไหว้เช่นกันค่ะ เพราะว่าแดงเป็นคนไทย แดงเรียนที่ไทย แดงถูกอบรมสั่งสอนตั้งแต่เล็กโตในสังคมไทยแล้วก็เป็นคนไทย ตรงนี้แดงจึงเข้าใจค่ะว่าการไหว้คือสิ่งที่สวยงามสำหรับคนไทยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันแดงก็เป็นกะเหรี่ยง ฉะนั้นเนี่ยแดงก็จะเข้าใจวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยง เวลาที่แดงอยู่บ้านแดงก็จะทักทายด้วยปากเปล่า แล้วก็ขอบคุณด้วยปากเปล่าอะนะคะ แต่ว่า ในกรณีที่ต้อง รับของจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ขอบคุณแล้วก็ไหว้ค่ะ เพราะว่ากะเหรี่ยงที่ไทยเขาจะมี เหมือนมีสองวัฒนธรรมค่ะผสมกันก็จะใช้ผสมกันนะคะ ตรงนี้เฉพาะในกะเหรี่ยงที่ไทยเท่านั้นนะคะกะเหรี่ยงเชื้อชาติกะเหรี่ยงในรัฐกะเหรี่ยงเขาจะไม่มีการไหว้กะเหรี่ยงเชื้อชาติอเมริกากะเหรี่ยงเชื้อชาติแคนาดากะเหรี่ยงเชื้อชาติเกาหลีเขาเขาก็ไม่มีการไหว้ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะ อย่างเวลาที่แดงไปแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแดงมีของไปให้เด็กๆที่ญี่ปุ่นแดงให้ของเด็กๆญี่ปุ่นเขารับของเขาก็รับของแล้วเขาก็พูดว่าอาริกาโต เด็กๆญี่ปุ่นมาแลกเปลี่ยนที่ไทยอยู่กับแดงใช้ชีวิตกับแดงแดงดูแลแดงมอบของแดงให้ของเขารับของเขาก็พูดคำว่าอาริกาโตแค่นั้นนะคะ คือเรารู้ค่ะว่า วัฒนธรรมของเขาไม่มีการไหว้นะคะฝรั่งก็เช่นกันก็รับของแล้วก็ thank you คือเรารู้แล้วว่าเขาขอบคุณนะคะก็จริงๆเลยที่เนี่ยมีวัฒนธรรมการทักทายกันที่ค่อนข้างจะเหมือนฝรั่งคือเหมือนฝรั่งเลยแหละเพราะว่าเขาเคยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะคะ ตรงนี้ อยากจะให้เปิดใจให้น้องๆด้วยนะคะ แต่ก็มี เอฟ ซี บอกค่ะว่า น้องแดงนั่นแหละต้องเป็นคนสอน เพราะว่า เอฟ ซี คนไทยเป็นคนให้ ตรงนี้แดงรู้ค่ะว่าคนไทยเป็นคนให้ แดงก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ซาบซึ้งในน้ำใจของคนไทยมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการสอนเด็กๆเนี่ยแดงสอนได้ แต่ว่าที่ผ่านมาแดงอาจจะมองข้ามมันนิดนึง เพราะว่า คือแดงเห็นแล้วว่าเด็กรับแล้วก็เด็กขอบคุณแล้วนะคะ เพราะว่าสำหรับเราคือมันสวยงามแล้วในวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยงนะคะ แต่สำหรับคนดูหลายคนที่เป็นคนไทยอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมเด็กไม่ไหว้ขอบคุณโดยที่ลืมไปหรือเปล่าว่าเขาไม่ใช่คนไทยนะคะแดงสอนได้ค่ะ มันเป็นสิ่งสวยงาม มันเป็นการดีอยู่แล้วที่เราจะเรียนรู้วัฒนธรรมของชาติอื่นนะคะ ตรงนี้แดงก็จะเอาไปปรับปรุงแล้วก็สอนเด็กๆนะคะ เพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยด้วยนะคะคิดว่าถ้าเป็นคนดูคนไทยที่เขาได้เห็นเขาก็อาจจะรู้สึกดีนะคะที่เด็กไหว้ขอบคุณนะคะ ในฐานะที่ ที่เป็นคนไทยความรู้สึกของคนไทยประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าในการสอนเนี่ยแดงไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้กับเด็กทุกคนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการทักทายการขอบคุณอ่ะคำพูดอ่ะบางคนอาจจะพูดยากนิดนึง แต่แดงคิดว่าถ้าถ้าเป็นการไหว้น่าจะสอนง่าย อาจจะไหว้แล้วก็ใครพูดไทยได้ขอบคุณเป็นไทยได้ก็พูด ใครพูดไม่ได้ก็ให้ขอบคุณเป็นภาษากะเหรี่ยงละกันนะคะ หรือว่ามอบของไปแล้วใครลืมตัวกลับมาเป็นตัวเองอัตโนมัติรับของข้างนึงแตะมือข้างนึงแดงก็ไม่ว่า แต่ว่าแดงก็จะสอนใครใครทำได้แบบไหนก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยนะคะ ตรงนี้แดงแดงให้อิสระกับน้องๆค่ะ เพราะว่าแดงแดงเคารพใน วัฒนธรรมของแต่ละท้องที่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะทุกคนที่แดงอยากจะบอกว่า คือแดงมาที่นี่ พวกเขาพวกเขาให้เกียรติแดงอ่ะเด็กๆที่นี่เรียกแดงว่าสระมือสระมือที่แปลว่าคุณครูหรือว่าอาจารย์นะคะ ตรงนี้ใช้เรียกครูที่เป็นผู้หญิงนะคะ คำว่าสระมือเนี่ย มันไม่ใช่แค่เด็กๆเท่านั้นที่เรียกแดงทหารกะเหรี่ยง ระดับลีโอผู้หลักผู้ใหญ่ ของลีโอเนี่ยเขาก็ให้เกียรติแดงด้วยคำว่าสระมือเพราะเขาเรียกแดงว่าสระมือ นี่เป็นเกียรติที่ทหารกะเหรี่ยงให้แดงนี่เป็นเกียรติที่ชาวบ้านที่นี่แล้วก็เด็กที่นี่ให้เกียรติแดงด้วยด้วยคำว่าสระมือนะคะ ซึ่ง แดงไม่ได้จากที่ไหนอ่ะถ้าอยู่ที่บ้านถ้าอยู่ที่ไทยไม่มีใครเรียกแดงว่าครูหรือว่าอาจารย์ คือมันก็ถูกแล้ว เพราะว่าแดงไม่ได้จบครูและแดงก็ไม่ได้เป็นครูด้วยค่ะ ก็ถูกแล้วที่จะไม่มีคนเรียกแดง แต่ว่าแดงมาที่นี่แดงไม่ได้เป็นครู แต่ว่าทุกคนให้เกียรติแดงด้วยคำว่าสระมือ ซึ่งมันสวยงามนะคะ และถ้าคนที่ฟังกะเหรี่ยงออกอ่ะ จะรู้เลยว่าแต่ละคลิปอะเด็กๆขอบคุณแดง ตับเลือดน้อยสระมือตับเลือดสระมือนี่คือเด็กๆพูดตลอด แต่ว่า เอฟ ซี อาจจะฟังไม่ออกนะคะ แต่ถ้าเป็นคนไทยที่คนกะเหรี่ยงที่ฟังออกอ่ะ จะรู้ว่าน้องๆขอบคุณแล้วมันเป็นคำพูดที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ตรงนี้แดงก็อยากจะให้เข้าใจน้องๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนให้เกียรติแดงด้วยคำว่าสระมือนะคะ ซึ่งบางทีแดงเองยังไม่กล้าเรียกตัวเองเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็ถือว่าได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมการทักทายและก็การขอบคุณของชาวกะเหรี่ยงนะคะ อะไรที่ต้องชี้แจงก็ชี้แจงค่ะ อะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขก็ปรับปรุงแก้ไขนะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ วันนี้นะคะทุกคนหมอนที่มอบให้เด็กๆนะคะ เป็นเพียงภารกิจของ เอฟ ซี สองท่านเท่านั้นนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนยังมีงบประมาณ สองหมื่นหกพัน บาทที่แดงนะคะ ที่ เอฟ ซี ได้มอบให้นะคะเพื่อให้จัดซื้อผ้าห่มแล้วก็มุ้งให้กับเด็กๆนะคะ ตรงนี้ก็รอติดตามในคลิปนะคะ แดงจะรีบดำเนินการค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกความช่วยเหลือที่มีให้กับน้องๆที่รัฐกะเหรี่ยงนะคะ คลิปนี้แดงก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ